สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่ๆกดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเมื่อวานนี้วันที่สิบหกเป็นวันครู อีเถิกก็เลยถือโอกาสออกมานั่งอบรมสั่งสอนมา ฉวยโอกาสในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนี้นะคะที่กกอกกำลังวุ่นวะวุ่นวายเรื่องพี่ๆน้องๆอีเถิกออกมาแสดงภูมิรู้ในการสั่งสอนประสบการณ์ชีวิต เอาประสบการณ์ชีวิตเป็นครูอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวไปฟังกันค่ะมีบางจุดที่น่าสนใจที่ดิฉันจะมาขยายต่อ
ก็ป้าก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีครู ครูก็จะสำหรับป้านะ ในความคิดป้าก็แยกแยะได้ หลาย สักสองสามสองสาม คุณครูแล้วกันใช้คำนี้นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณครูทุกๆคนนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ ที่เข้ามามีส่วนในการดำเนินชีวิตของป้านะคะนะครูคนแรกนะคะ คนเราคือรู้อยู่แล้วแหละว่าครูคนแรกก็คือพ่อกับแม่นะคือบิดามารดาผู้ให้กำเนิดนะคะคือครูคนแรกเลย สอนให้เรารู้ทุกอย่างนะลุกนั่งยืนเดินพูดนะคะ ก็เป็นครูคนแรกนะ ซึ่งก็คงไม่มีใครลืม ในส่วนของคุณครูคนที่สองก็เป็นครูที่สอนเราเรียนหนังสือนะคะ ของป้าก็จะเป็นชั้นประถมป หนึ่งถึงป หก แล้วก็ม หนึ่งถึงม สาม แล้วก็ม สี่ถึงม หก นะคะ แล้วก็จะมีคุณครูอีกชุดหนึ่งที่จบม หก แล้วป้าก็ได้ไปเรียนหลักสูตรระยะสั้นนะ เขาเรียกว่าแต่ก่อนตอนนั้นเขียนหลักสูตรระยะสั้นผู้ช่วยพยาบาลนะคะประมาณหกเดือนหกเดือน มันจะมีเป็นเคสคล้ายๆกับว่าพอพอเรียนจบแล้วก็เรียนเสร็จ ตามหลักสูตรแล้วก็จะมีแบบหางานให้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราถ้าเราเรียนแล้วเราไม่มีเงินที่จะให้จ่ายค่าเรียนนะเราเขาก็จะแบบว่าให้เราไปทำงานแล้วก็ หาเงินเดือนกับเรานะของป้ามันจะมีเคสของผู้สูงอายุ แล้วก็เคสของเด็กนะคะทุกคนป้าก็ได้ไปฝึกงานเนสซอรี่ใช่ไหมแล้วก็ โรงพยาบาลนะที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุ แต่ว่าป้าเนี่ยได้ดูแลในส่วนของเด็กนะคะ เด็กพอพอเรียนจบแล้วเนี่ยเคสของป้าคือดูแลเด็ก เด็กที่ก็จะมีเคสพิเศษก็คืออาจจะทานข้าวยากหน่อย อาจจะงอแงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีฐานะ แล้วก็จ้างเราไปดูแลอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือคุณครูที่ที่ได้เรียนนะประสบการณ์หลายอย่าง
ค่ะอีเธอก็มานั่งพูดถึงเรื่องวันครูพูดคร่าวๆในตอนต้นว่าแน่นอนที่สุดครูคนแรกในชีวิตก็ต้องเป็นพ่อแม่ของเราพูดแค่สั้นๆนะคะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายแล้วพอไปดูที่ปกคลิปที่ดิฉันเอามาเป็นปกคลิปของตัวเองด้วยเนี่ย อีเธอไม่ได้เน้น เรื่องของยายสมควรที่เป็นแม่เป็นครูคนแรกนะคะแต่ยายชูค่ะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า อีเถิกตัดขาดกับครอบครัวกับพ่อแม่อย่างจริงจัง จะไม่เอ่ยถึง ปกคลิปน่าจะ เขียนถ้าทำตามที่ นายนรินทร์พยายามจะบอกว่ากลับมาหาพ่อแม่เหอะแม่มีนู่นมีนี่มีอะไรแล้วตัวเองจะได้ดูได้หน้าได้หน้าได้ตาว่ากลับมาหาพ่อแม่พาหลานกลับมาซึ่งนายนรินทร์พยายามจะ ดึงดูดให้ ทางไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยกลับไปอยู่กับหลาโพ เพื่อที่ตัวเองจะได้สนิทใจมากขึ้นในการจะพูดอวยในการจะพูดช่วยและก็พยายามชี้ให้เห็นว่ายายสมควรเนี่ยเป็นพยานตัวตึงที่จะช่วยในชั้นอุทธรณ์ได้นะ ซึ่งถ้าเรามาเทียบกันกับคลิปนี้ที่อีเถิก แม้จะพูดว่าครูคนแรกในชีวิตใช่แน่นอนที่สุดต้องเป็นพ่อแม่ เพราะให้ชีวิตเรามา แต่ตรงหน้าปกยายชู ครูสอนหลาน ไม่ได้มีอะไรที่ยายสมควร ครูคนแรกของฉัน นั่นแปลว่า อีเถิกไม่ได้สนเสียงชวนของ ไอ้หน้าแหลมที่อีเถิกจะเรียกน้องชายอย่างนี้นะคะไม่ได้สนเสียงเชิญชวนของไอ้หน้าแหลมนั่นก็คือว่ามึงพูดไปเถอะยังไงกูก็ไม่กลับไป สังสรรค์เสวนาคือ ถ้าพูดกันแบบ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเลือดก้อนเดียวเลือดหลาโพก้อนเดียวกูตัดโยนทิ้งให้หมาแดกได้ อะไรทำนองนั้นนะคะ แต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแต่ก่อนนะล่ำลือกันว่าอีถึกเนี่ยเรียนสูงจบผู้ช่วยพยาบาลดิฉันก็พูดไว้ตั้งแต่ต้นๆว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นลักษณะของพวกสถาบันเอกชนอะไรบางอย่างมันจะมีคนที่จบพยาบาลเป็นพยาบาลเก่ามามารวมหุ้นกันแล้วก็ทำเป็นบริษัทรับจ้างจัดหาคนส่งไปดูแลคนแก่หรือส่งไปเลี้ยงเด็กนั่นก็คือ ก็คือแต่ก่อนๆเนี่ยเราจ้างคนคนรับใช้มาดูแลพ่อแม่คนแก่ในบ้านจ้างคนรับใช้มาเลี้ยงลูกก็คือเป็นคนรับใช้นั่นแหละค่ะแต่ดูให้ก็เหมือนว่าไปฝึกอบรมการบริบาลทารกเอ่อดูแลคนแก่อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งตอนนี้อีเถิกก็ยอมรับว่าจากจบม หกแล้วตัวเองก็ไปเข้าหลักสูตรเนี้ยหกเดือน แล้วก็เคยไปอยู่บ้านเจ้านายก็คือไปเป็นคนรับใช้รับจ้าง ดูแลลูกดูแลเด็กให้เขาก็น่าแปลกนะคะ ไปอบรมมาหกเดือนเพื่อที่จะดูแลเด็ก แต่ดูเหมือนจะดูแลลูกตัวเองให้กินอยู่มีสุขลักษณะไม่ได้ อันนี้ก็น่าแปลกอยู่เหมือนกันค่ะ เหมือนกับเธอไม่ได้ใช้วิชาความรู้ที่ไปอบรมอะไรมาเลย แล้วจริงๆเคยไปอบรมทางนี้แต่จริงๆการไปทำงานเป็นคนรับใช้ในบ้านเขาเนี่ยมันมีอิสระน้อยกว่าสาวโรงงานค่ะแต่มันเป็นงานที่จะเก็บเงินได้มากเพราะอะไรคะเงินเดือนเต็มๆคือเราเหมือนกับกินอยู่หลับนอนที่บ้านเขาเราจะได้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ประหยัดเก็บเงินได้แต่ความเป็นอิสระจะไม่ค่อยมี ไม่เหมือนสาวโรงงานเลิกงานแล้วก็จะไปลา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 ตรงไหนก็ได้ค่ะ เธอก็เลยเลือกที่จะเป็นสาวโรงงานมากกว่าไอ้วิชาความรู้ที่อุตส่าห์ไปอบรมมาต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะได้อบรมพวกนี้ไปก็สูญเปล่าเพราะไม่ได้แม้แต่จะเอามาใช้ในครอบครัวของตัวเอง ไม่ได้แม้แต่จะเอามาใช้ในการเลี้ยงดูลูกของตัวเองลูกสองคนตัวเองก็ไม่ได้ดูแลเพราะว่าส่งมาให้ ยายสมควรครูที่ไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่ในชีวิตของอีเถิกเพราะว่าครูที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิตของอีเถิกก็คือผัวค่ะ ครูคนอื่นเขามีไม้เรียวเป็นอาวุธ เด็กคนไหนทำไม่ดีดื้อด้านนักก็ฟาดเข้าไปฟัดเข้าไป แต่ครูคนนี้ ผัวอีเถิกเนี่ยเป็นครูที่มีสันแข้งเป็นอาวุธ ถ้ามันดื้อด้านพูดไม่รู้เรื่องเลยก็นาบเข้าไปนาบเข้าไป แต่มีครูอีกคนหนึ่ง ที่เป็นครูผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตอีเถิกถ้าอีเถิกไม่มีครูคนนี้ อีเถิกจะไม่มีทางมานั่งลอยหน้าลอยตาเป็นเจ้านางอยู่ในนา ลูกๆมันจะไม่มีทางได้นั่งเล่นเกมสบายๆเล่นเกมไปด่าทอคนนู้นคนนี้ไปหลับหูหลับตาวันๆหนึ่งเล่นแต่เกมถ้าไม่มีครูคนนี้อีเถิกจะไม่มีทางได้ลืมตาอ้าปาก อีเถิกจะไม่มีทางพ้นส้นตีนผัว ผัวจะไม่รักไม่เคารพ ไม่อะไรเหมือนทุกวันนี้ครูคนนั้นคือน้องชมพู่ค่ะคุณขอบคุณน้องชมพู่หรือยังที่ให้ชีวิตพวกคุณทั้งสี่ชีวิต ถึงแม้ผัวคุณจะได้ไปยี่สิบปีก็เถอะ แต่ถ้าไม่มีน้องชมพู่ พวกคุณก็ไม่มีฝาบ้านอยู่ดักดานจะกินโค้กสักขวดหนึ่งยังคิดแล้วคิดอีก แต่ตอนนี้คุณใช้เงินหว่านเป็นว่าเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวลูกก็เรียกร้องให้เติม wallet หน่อยจะเล่นเกมจะเล่นเน็ตกับเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลูกก็เรียกร้องว่าให้พาไปเที่ยวนู่นที่นี่อยากจะเอาใจเพื่อน ถ้าไม่มีน้องชมพู่ครูที่ชื่ออรวรรณวงศรีชาแล้วก็ พวกคุณทั้งสี่คนชีวิตก็ยังอยู่ในนรกเดิมๆแต่ถามว่าตอนนี้ คุณอยู่ บนสวรรค์หรือไม่ใช่หรอกค่ะ แต่นรกที่คุณเคยอยู่เนี่ย มันย้ายเข้าไปอยู่ในใจพวกคุณทั้งสี่คน กราบสวัสดีครูชมพู่ด้วยนะคะ